ทีนี้เราจะมาดูกรณีที่สองกลุ่มไม่อิสระจากกันนะคะ Dependent Sample โดยโดยใช้ spss นะคะ คำว่าสองกลุ่ม ไม่อิสระจากกันนั่นก็คือมีส่วนที่ไม่ขาดจากกันอย่างเช่นกลุ่มเดิมวัดออกมาสองครั้งนะคะก่อนสอนกับหลังสอน หรือกรณีคู่แฝดนะคะซึ่งแยกออกเป็นสองกลุ่มทีนี้นักศึกษามาดูกรณีที่สองกลุ่มแต่ไม่อิสระจากกันนะคะผู้วิจัยทดลองการเรียนแบบร่วมมือ แอล ที กับกลุ่มตัวอย่างสิบคนนะคะทำการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้ข้อสอบชุดเดิมผลการปรากฏตามตารางนะคะ นักศึกษามากำหนดให้ x แทนคะแนนก่อนเรียนนะคะและ y แทนคะแนนหลังเรียน สมมติฐานตัวนิ่งนะคะ เอส ศูนย์ ให้ มิว y เท่ากับ มิว x แต่ผู้วิจัยบอกว่า มิว y คือหลังเรียนน่ะต้องสูงกว่า มิว x นะคะที่อัลฟาเท่ากับจุดศูนย์หนึ่ง ทีนี้เรานำข้อมูลมาวิเคราะห์นะคะ ครูเอาคะแนนหลังเรียนขึ้นก่อนก่อนเรียนนะคะ เวลาวิเคราะห์ออกมามันจะได้ไม่ติดลบ แล้วนักศึกษาก็คีย์คะแนนลงไปนะคะคะแนนสอบ หลังเรียน แล้วก็มาคีย์คะแนนก่อนเรียนนะคะเสร็จแล้วนักศึกษาก็ไป Analyze Compare Mean Pair Sample T-test ครูส่ง โพสต์ไป P ไป แล้วก็โอเค แล้วนักศึกษาก็จะได้ผลออกมานะคะผลการวิเคราะห์บอกว่าอัลฟาเท่ากับจุดศูนย์ศูนย์สอง ครูนำผลการวิเคราะห์เข้ามา ไว้ตรงนี้นะคะ อัลฟาที่เราตั้งไว้คือจุดศูนย์ห้าเพราะฉะนั้นจุดศูนย์ศูนย์สองมันน้อยกว่าจุดศูนย์ห้าใช่ไหมคะ อัลฟาที่เราตั้งไว้คือจุดศูนย์ห้า แต่ผลการวิเคราะห์ออกมาอัลฟาเท่ากับจุดศูนย์ศูนย์สองนะคะซึ่งน้อยกว่าจุดศูนย์ห้า นั่นก็คือเรายอมรับสมมุติฐาน ของงานวิจัยใช่ไหมลูกนั่นก็คือปฏิเสธสมมุติฐานหลักที่ว่ามิว y เท่ากับมิว x และยอมรับสมมุติฐานของผู้วิจัยที่ว่ามิว y มากกว่ามิว x นั่นก็คือค่าเฉลี่ยของคะแนนหลังเรียนมีค่ามากกว่าก่อนเรียนนะคะจึงสรุปได้ว่าวิธีการสอนนี้ทำให้ผู้เรียนมีความรู้เพิ่มขึ้น หนูมาดูแบบฝึกทักษะลูก ผู้วิจัยอยากรู้ว่าวิตามินชนิด A มีผลต่อการมองเห็นของสายตามนุษย์ไหม จึงทดลองกับกลุ่มทดลอง สิบสอง คน วัดสายตาก่อนทานวิตามินชนิด A แล้วก็ผ่านไป หก เดือนที่ให้ทานวิตามินชนิด A แล้วก็ไปวัดสายตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเขาเชื่อว่าความสามารถในการมองเห็นจะเพิ่มขึ้นที่ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั้นก็คืออัลฟาเท่ากับ จุดศูนย์ห้า นะคะ ผลการทดลองออกมาดังตาราง กำหนดให้ A แทนระดับสายตาก่อนทาน และ B แทนหลังทานวิตามิน A นะคะ เพราะฉะนั้นครูให้ เอส ศูนย์ มิว A เท่ากับ มิว B แต่ผู้วิจัยบอกว่า มิว B มันมากกว่า มิว A นั่นก็คือหลังทานจะดีกว่าก่อนทาน ที่อัลฟาเท่ากับจุดศูนย์ห้า ทีนี้นักศึกษาก็ไปวิเคราะห์ลูก นักศึกษาก็มาสร้างไฟล์ลูก แล้วก็กรอกข้อมูลลงไป ข้อมูลที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ นี่คะแนนหลังนะคะ โอเค เมื่อคีย์ข้อมูลเสร็จ นักศึกษาก็มา analyze compare mean แล้วก็ pair sample t-test นะคะ แล้วหนูก็ส่งไปเลย แล้วก็โอเค ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลการวิเคราะห์ออกมา sig ไม่ sig ลูก จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่เราตั้งไว้เท่าไหร่ลูก จุดศูนย์ห้าใช่ไหม ครูยกข้อมูลมาไว้ตรงนี้นะลูก ตรง PowerPoint ผลการวิเคราะห์ข้อมูลออกมานะคะ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งมันสูงกว่าความคาดเคลื่อนที่เรายอมให้เกิดขึ้นที่เราตั้งไว้คือจุดศูนย์ห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงยอมรับ เอช ศูนย์ ปฏิเสธ เอช หนึ่ง นะคะ นั่นก็คือวิตามินชนิด A ไม่ช่วยให้การมองเห็นดีขึ้นนะคะ นี่ให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดนะคะ ส่งเข้าชั้นเรียนให้ครู